สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดแสงเดือนค่ะเลขวิ่งล่างให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นศูนย์เด่นสี่ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าเขาวิ่งบนให้เด่นสองสามตัวหนึ่งสองแปดสามสองห้าเก้าสองแปดเก้าสองเก้าสามห้าสามสองตัวสองห้าสองแปดสองเก้ากันห้าสามค่ะ ต่อมาที่ท่าตะโกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าห้าสี่ล่างค่ะงวดนี้วิ่งบนล่างให้เด่นเก้าเด่นแปดสองตัวบนล่างเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกค่ะ ส่วนวันนี้แนวทางสองตัวล่างค่ะเข้ามาสามงวดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางเลขวิ่งล่างค่ะเข้ามาห้างวดค่ะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นสี่เด่นหกเด่นแปดค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าห้าค่ะงวดให้เด่นสามเด่นสี่ค่ะ ต่อมาแอดกิจค่ะสองตัวบนตรงโต๊ดงวดที่ผ่านมาเข้าสี่เก้าค่ะงวดนี้มีศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกสี่สามห้าสามหกสี่หกเจ็ดแปดห้าแปดเก้าเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดค่ะ ต่อมาลือลั่นสนั่นเมืองค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้สองตัวล่างมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหกสองหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวล่างค่ะเข้ามาสองงวดค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่นศูนย์สองตัวล่างสองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อมาหนุ่มกรกฎค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดละเด่นค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ให้เด่นสองเด่นสามเด่นสี่เด่นห้าค่ะ ต่อมาเทพบันลือค่ะวิ่งล่างให้เด่นหกเด่นห้าสองตัวล่างหกห้าหกแปดหกสามหกเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะสองตัวล่างชุดเต็มมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะมีศูนย์หกศูนย์ห้าค่ะ ต่อมาแอสเซนหมีค่ะเลขวิ่งล่างให้เด่นสามเด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วค่ะชุดสรุปงวดที่ผ่านมาเข้าเก้าสี่บนค่ะงวดนี้วิ่งเด่นแปดเด่นห้าสองตัวแปดเก้าแปดเจ็ดแปดหกแปดสามแปดหนึ่งห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหกห้าสามห้าหนึ่งห้าแปดแปดห้าค่ะ ต่อมาแอดกลมค่ะสองตัวบนชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมา at สมัยค่ะชุดสามตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมา at สมัยค่ะสองตัวล่างมีศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สามหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดหกแปดแปดแปดเก้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ